หนึ่งสองสาม เปิดตาได้
เนี่ยเหรอ
ดูซิว่าข้างในคืออะไร
เนี่ยเหรอ
เอาเนี่ยเหรอ
ไม่เห็นชัดเลยเยลลี่หนอน
หนอนอันนี้เขาเรียกหนอนเหรอลูก
ไม่ใช่หนอน ไม่ใช่หนอน อันนี้เป็นงูอนาคอนด้า
โอ้โห
นี่เอานี้ออกก่อน
เยลลี่เยลลี่เยลลี่ลินเยลลี่
นี
เยล่ลี่
ดูดิ
โอ้ยตัวใหญ่ไหมไหนลองกินดิ
งูตัวใหญ่เปล่า ตัวใหญ่ไหม
ไหนลองกินดิจิ๋วลองกินดิกิน
กินดิ
โอ้โห นี่มันใหญ่กว่าที่บ้านหนูอีก
ตัวใหญ่ปะ ใช่ มันเป็น
ไหนลองกินดิจิ๋วน้องลองกินดิ
มันไม่ใช่หนอน มันเป็นงูอนาคอนด้า ใช่ นี่มาจากป่าอเมซอน
หนมมาเข้าปากสิหนมมาเข้าปากสิ
อนาคอนด้าหัวขาด
นี่มาจากป่าอเมซอนเลยนะ
อร่อยไหมโอ้ดูกินยืดเลย
อะไรป่ะ อร่อยป่ะ อร่อยไหมคะ
นี่ล่ะ
อร่อยไหมคะ ชอบไหม ชอบไหมชอบค่ะ
โอ้โห
ชอบค่ะขอบคุณ
ชอบ
ขอบคุณหรือยังคะ
ขอบคุณยังคะ
ขอบคุณยังคะ
ไอ้งูกัด
ขอบคุณยังคะลูก
ขอบคุณหรือยังคะ
ขอบคุณยังคะโอ้
อันนี้ตุ๊กตาคุณหมอมีใครอยากได้ไหม
อยากได้
ใครอยากได้
เล่นด้วยกัน
แต่ได้
เล่น
นะ
จิ๋วเลยอยากได้
ด้วยกัน
ต้องเล่นด้วยกันนะคะ
อ่ะ ให้น้องก่อนหรือไง เราเล่นด้วยกันนะ
เล่นด้วยกันนะคะ
เล่นด้วยกัน
โอเคค่ะ เล่นด้วยกันนะ
นี่เป็นหมอผู้ชาย
ใช่ เป็นตุ๊กตาคุณหมอผู้ชายไหนแล้วอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วนี่ไงนี่ไงที่ตรวจนี่
แต่มันต้องมีที่ตรวจแบบนี้ด้วยนะตรวจหัวใจ
นี่เห็นเปล่า
ที่ตรวจหัวใจ
นี่ไง คุณหมอเขาห้อยคออยู่เห็นเปล่า
จิ๋วจิ๋วบอกว่า
ไหนคุณหมอมีที่ตรวจด้วย
เมื่อตอน
นี่นี่
เห็นไหมเนี่ย
จิ๋วเข้าห้องมา
เห็นไหมนี่ คุณหมอพญาไทสองนะ
เออ ไอ้นี่ตอนที่จิ๋วเข้าห้องมาบอกจิ๋วบอกของใครอ่ะ
อ่า
เนี่ยเหรอตุ๊กตาอยากได้พอดีเหรอ
อยากได้พอดี
ใช่จิ๋วบอก
ไหนไม่เห็นไม่เห็นดีใจเลยที่อยากที่ได้อ่ะ
เออ
เนี่ยตุ๊กตาคุณหมอ
อยากให้
อยากได้ทำไงคะ
ทำไงคะขอบคุณยัง
หอมแก้มประตูยัง
หอมหอมแก้มป้าตูนยังมาหอม
โอ้โหของมาให้ต้องเยอะอ่ะไม่มีใครหอมแก้มเลยอ่ะ
หนอมหนอมรู้มาหอมแก้มป้าตูนก่อนเร็ว มาหอมแก้มป้าตูนก่อนเร็ว
เสียใจ
จิ๋วมารู้มาหอมแก้มป้าตูนเร็วจิ๋ว
เสียใจว่ะเอากลับให้หมดเลยไม่ต้องกินละ
ได้จะกิน
มาหอมแก้มยัง
อ่ะมาหอมแก้มก่อนหอมแก้มป้าตูนยัง
หอมแก้มยังอ่ะเอาลงมาหอมแก้มกันเร็ว
รู้มาหอมแก้มป้าตูนก่อนเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
มารู้มาหอมแก้มก่อนเร็ว อือหือน่ารักจริงๆเลย
อืม
<laughs> กลัวโดนหอมแก้ม
แกะเลย
อ่ะนะแกะสิแกะสิ ป้าขอกินตัวหนึ่งได้ปะ
ได้
โอ้ยใจดีด้วยแบ่งด้วย
นี่คือขึ้นมาน่ารัก
นี่ดูสิคะนี่อนาคอนดาอนาคอนดา
กินทีเดียวต้อง
ตัวเท่าไอ้หน่อมเลยเนี่ยเห็นไหมดูดิอนาคอนดากัดหัวจิ๋วงำ อืมอร่อยอ่ะ
อร่อย
กินหัวอะไรนะ
แบ่งแบ่งลุงต้อมกินอันนี้
แบ่งลุงต้อมบ้างเถอะลูก แบ่งลุงต้อมตวงลูก อือหือ
ต้อมอยากกิน
อร่อยไหมคะ
กัด ไม่มีหัวไม่มีหัว
แมวหัวโดนกัดไปแล้ว
อ่ะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนลูกบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบายยังบ๊าย
บ๊าย
บ๊ายบ
บายยัง
บายยังคะบ๊ายบายค่ะ
ายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
สวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะยังจิ๋วสวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย